สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับครูริวในรายวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ครูริวจะมาสอนเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
บทเรียนที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือ ความเหมือนและความแตกต่างทางวัฒนธรรมของชุมชนค่ะ วัฒนธรรมในแต่ละชุมชนจะมีความเหมือนหรือแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมของแต่ละชุมชน โดยวัฒนธรรมจะสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนในชุมชนค่ะ แบบแผนในการดำเนินชีวิตหรือวัฒนธรรมประเพณีของแต่ละชุมชน มีทั้งสิ่งที่เหมือนกันและแตกต่างกัน วัฒนธรรมในด้านที่เหมือนกัน ชุมชนที่มีการนับถือพระพุทธศาสนาส่วนใหญ่จะมีขนบธรรมเนียม ประเพณี และวัฒนธรรมที่เหมือนกัน เช่น การทำบุญตักบาตรในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา การแสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณในวันสงกรานต์ เป็นต้น พื้นฐานของสังคมไทยมาจากสังคมเกษตร และมีความเชื่อเรื่องเทวดาอารักษ์ คนไทยในภูมิภาคต่างๆ ที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม จึงมีประเพณีการบูชาเทวดา เช่น การบูชาแม่โพสพ การทำขวัญข้าว การละเล่นเพลงเกี่ยวข้าว เป็นต้นค่ะ วัฒนธรรมในด้านที่แตกต่างกัน ความแตกต่างของขนบธรรมเนียม ประเพณี และวัฒนธรรมของชุมชนที่แตกต่างกัน เกิดจากความแตกต่างในด้านภูมิประเทศ เช่น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีลักษณะภูมิประเทศที่แห้งแล้ง จึงมีประเพณีเกี่ยวกับการขอฝน ภาคเหนือเป็นภาคที่มีป่าไม้มาก และมีการลักลอบตัดไม้ จึงเกิดประเพณีบวชป่าขึ้นเพื่ออนุรักษ์ป่าไม้ในชุมชนเป็นต้นค่ะ นอกจากวัฒนธรรมประเพณีที่แตกต่างกันแล้ว ยังมีวัฒนธรรมในด้านของอาหารการกิน วัฒนธรรมในด้านของศาสนาและความเชื่อ วัฒนธรรมในด้านของการประกอบอาชีพในแต่ละภูมิภาคก็จะแตกต่างกัน เดี๋ยววันนี้เราจะไปเรียนในความแตกต่างในแต่ละด้านกันค่ะ ในด้านวัฒนธรรมอาหารการกิน คนไทยในภูมิภาคต่างๆ ก็มีวัฒนธรรมคล้ายกัน คือการกินข้าวเป็นอาหารหลัก แต่บางภูมิภาค เช่น ภาคกลาง ภาคใต้ นิยมกินข้าวเจ้า ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นิยมกินข้าวเหนียว และอาหารของคนไทยทุกภูมิภาคจะมีน้ำพริกและผักเป็นอาหารที่นิยม เช่น ภาคกลางมีน้ำพริกกะปิ น้ำพริกปลาย่าง ภาคเหนือมีน้ำพริกหนุ่ม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีน้ำพริกปลาร้า เป็นต้นค่ะ วัฒนธรรมอาหารของภาคเหนือ อาหารของภาคเหนือประกอบด้วยข้าวเหนียวเป็นอาหารหลัก มีน้ำพริกชนิดต่างๆ เช่น น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกอ่อง มีแกงหลายชนิด เช่น แกงโฮะ แกงแค นอกจากนั้นยังมีแหนม ไส้อั่ว แคบหมู และผักต่างๆ สภาพอากาศมีส่วนสำคัญที่ทำให้อาหารพื้นบ้านภาคเหนือแตกต่างจากภาคอื่นๆ คือ การที่ภาคเหนือมีอากาศหนาวเย็น เป็นเหตุผลให้อาหารส่วนใหญ่จะมีไขมันมากค่ะ วัฒนธรรมอาหารภาคกลาง เนื่องจากสภาพภูมิศาสตร์ของภาคกลางเป็นที่ราบลุ่ม มีแม่น้ำลำคลองหนองบึงมากมาย จึงเป็นแหล่งอาหารทั้งพืชผักและสัตว์น้ำนานาชนิด พื้นที่บางส่วนติดชายฝั่งทะเล ทำให้วัตถุดิบในการประกอบอาหารมีหลากหลายอุดมสมบูรณ์ค่ะ ภาคกลางเป็นภาคที่มีความอุดมสมบูรณ์ เป็นที่ตั้งของเมืองหลวงนับหลายร้อยปี ตั้งแต่สมัยอยุธยาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ จึงทำให้เป็นศูนย์รวมของวัฒนธรรม มีการติดต่อกับต่างประเทศ ทำให้เกิดการรับอิทธิพลทางอาหาร เช่น การผัดโดยใช้กระทะและน้ำมันจากชาวจีน ขนมทองหยิบ ฝอยทองมาจากชาวโปรตุเกส เครื่องแกงที่ใส่ผงกะหรี่มาจากชาวฮินดู เป็นต้น ภาคกลางเป็นภาคที่มีความหลากหลายของรสชาติอาหารนะคะ ภาคนี้จะไม่เน้นอาหารไปทางรสหนึ่งรสใด คือต้องมีความกลมกล่อม มีรสเปรี้ยว รสเค็ม รสหวาน รสเผ็ด ไปตามชนิดของอาหารนั้นๆ และมักจะประกอบด้วยเครื่องปรุงแต่งกลิ่น รส เครื่องเทศ สมุนไพร อาหารพื้นบ้านภาคกลางที่มีชื่อเสียง ได้รับความนิยมทั่วโลกก็คือ ผัดไทย ต้มยำกุ้ง ที่ประกอบด้วยพืชสมุนไพรหลายชนิด และประกอบขึ้นจากพืชผักที่หาได้ในท้องถิ่น ล้วนแต่มีสรรพคุณเป็นยา มีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ วัฒนธรรมอาหารภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สภาพภูมิศาสตร์ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานมีผลต่ออาหารการกินของคนในท้องถิ่นอย่างมาก เนื่องจากพื้นที่บางพื้นที่มีความแห้งแล้ง วัตถุดิบที่นำมาประกอบอาหาร ซึ่งหาได้ตามธรรมชาติเป็นส่วนใหญ่ ได้แก่ ปลา แมลงบางชนิด พืชผักต่างๆ การนำวิธีการถนอมอาหารมาใช้ เพื่อรักษาอาหารไว้กินได้นานๆ จึงเป็นส่วนสำคัญในการดำรงชีวิตของคนอีสานค่ะ ชาวอีสานจะมีข้าวเหนียวนึ่งเป็นอาหารหลักเช่นเดียวกับภาคเหนือ เนื้อสัตว์ที่นำมาปรุงอาหารได้แก่ สัตว์ที่หามาได้ เช่น กบ เขียด แย้ แมลงต่างๆ ที่มาของรสชาติอาหารอีสาน เช่น รสเค็มได้จากปลาร้า รสเผ็ดได้จากพริกสดและพริกแห้ง รสเปรี้ยวได้จากมะกอก ส้ม มะขาม และมดแดง ในอดีตคนอีสานนิยมหมักปลาร้าไว้กินเอง เพราะมีปลาอุดมสมบูรณ์ ประกอบกับเป็นแหล่งเกลือสินเธาว์ ทำให้การทำปลาร้าเป็นที่แพร่หลายมาก จากปลาร้าพื้นบ้านอีสานได้มีการพัฒนาทั้งวิธีการทำและรสชาติ จนกลายเป็นตำรับปลาร้าที่ส่งขายต่างประเทศในปัจจุบันค่ะ วัฒนธรรมอาหารภาคใต้ อาหารพื้นบ้านภาคใต้จะมีรสชาติโดดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ สืบเนื่องจากดินแดนภาคใต้เคยเป็นศูนย์กลางการเดินเรือค้าขายของพ่อค้าจากอินเดีย จีน และชวาในอดีต ทำให้วัฒนธรรมของชาวต่างชาติ โดยเฉพาะอินเดีย ซึ่งเป็นต้นตำรับอาหารที่ใช้เครื่องเทศในการปรุงอาหารเข้ามามีอิทธิพลอย่างมากค่ะ อาหารพื้นบ้านภาคใต้ทั่วไปมีลักษณะผสมผสานระหว่างอาหารพื้นบ้านกับอาหารอินเดียใต้ เช่น น้ำบูดู ซึ่งได้มาจากการหมักปลาทะเลสดผสมกับเม็ดเกลือ มีความคล้ายคลึงกับอาหารมาเลเซีย อาหารของภาคใต้จึงมีรสชาติที่เผ็ดมากกว่าภาคอื่นๆ และด้วยสภาพภูมิศาสตร์ที่อยู่ติดทะเลทั้งสองด้าน มีอาหารทะเลอุดมสมบูรณ์ ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำการประมง และมีทรัพยากรในท้องทะเลมากมาย อาหารทะเลจึงเป็นอาหารหลักในการดำรงชีวิตส่วนใหญ่ของคนภาคใต้ค่ะ อาหารของภาคใต้จะมีกลิ่นคาวจัด จึงได้นำเครื่องเทศเข้ามาช่วยดับกลิ่นคาวในอาหาร อาหารภาคใต้จะมีสีออกเหลืองๆจากขมิ้นแทบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นแกงไตปลา แกงส้ม แกงพริก ปลาทอด ไก่ทอด และด้วยอาหารรสจัดดังกล่าว จึงมีผักรับประทานควบคู่ไปด้วย เพื่อลดความเผ็ดร้อนลง ซึ่งภาคใต้เรียกว่าผักเหนาะ หรือบางจังหวัดอาจจะเรียกว่าผักเกร็ดค่ะ การประกอบอาชีพที่แตกต่างกันทำให้มีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันนะคะ เช่น ชาวนามีประเพณีเกี่ยวกับการทำนา เช่น การบูชาแม่โพสพ การทำขวัญข้าว การละเล่นเพลงเกี่ยวข้าว ในภาคเหนือมีการรำที่นำท่าทางในการสาวไหม เพื่อนำไปเป็นเส้นใยใช้ในการทอผ้ามาเป็นท่ารำ เรียกว่าการรำสาวไหมเป็นต้นค่ะ ในด้านของศาสนาและความเชื่อนั้น คนไทยมีพื้นฐานความเชื่อดั้งเดิมในเรื่องผีสางเทวดาและความเชื่อทางศาสนา โดยเฉพาะพระพุทธศาสนาและศาสนาพราหมณ์ ในการประกอบพิธีต่างๆ จะมีความเชื่อเหล่านี้อยู่ด้วย เช่น ในการทำบุญบ้านจะมีพิธีสงฆ์ทางพระพุทธศาสนา มีการดูฤกษ์ยาม และการตั้งศาลพระภูมิ จากพิธีในศาสนาพราหมณ์ และมีการเซ่นไหว้ผีบ้านผีเรือน และปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้ว ในแต่ละชุมชนจะมีประเพณีทางศาสนาที่แตกต่างกัน และเป็นประเพณีที่มีเฉพาะท้องถิ่น เช่น ภาคกลางมีประเพณีตักบาตรน้ำผึ้ง ตักบาตรดอกไม้ในวันออกพรรษา ภาคใต้มีประเพณีชักพระ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีประเพณีไหลเรือไฟเป็นต้นค่ะ ด้านศาสนาและลัทธิความเชื่อของภาคเหนือ ตัวอย่างวัฒนธรรมความเชื่อของภาคเหนือ เช่น ประเพณีสืบชะตาเป็นต้น งานประเพณีสืบชะตาหรือการต่ออายุได้รับอิทธิพลจากพระพุทธศาสนา กระทำขึ้นเพื่อยืดชีวิตด้วยการทำพิธีเพื่อให้เกิดพลังรอดพ้นจากความตายได้ เป็นประเพณีที่คนล้านนานิยมกระทำจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งแบ่งออกเป็นสามประเภทคือ ประเพณีสืบชะตา ประเพณีสืบชะตาบ้าน และสืบชะตาเมืองค่ะ การสืบชะตาเกิดขึ้นเมื่อเกิดความเจ็บป่วย หรือหมอดูทายทักว่าชะตาไม่ดี ชะตาขาด ควรทำพิธีสะเดาะเคราะห์และสืบชะตาอายุ เมื่อทำแล้วจะเกิดความแคล้วคลาดจากโรคภัย และอยู่ด้วยความสวัสดีตลอดไป วัฒนธรรมด้านศาสนาและความเชื่อของภาคกลาง ด้านศาสนาและลัทธิความเชื่อของภาคกลาง เช่น ประเพณีรับบัวโยนบัว การบูชารอยพระพุทธบาทเป็นต้น ประเพณีรับบัวโยนบัว มีขึ้นที่อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ เป็นประเพณีที่ปฏิบัติสืบทอดกันมามากกว่า แปดสิบ ปี การบูชารอยพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี โดยที่รอยพระพุทธบาทเป็นปูชนียสถานที่สำคัญแห่งหนึ่ง เพราะเป็นมรดกชิ้นเอกของชาติและศาสนา เป็นที่รู้จักกันแพร่หลายของประชาชน และเป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชนทั่วไปค่ะ ความเชื่อด้านที่เกี่ยวกับการดำรงชีวิตทางการเกษตรของภาคกลาง การทำขวัญข้าวเป็นประเพณีที่ยังคงทำกันอย่างกว้างขวางในหมู่บ้านของคนไทยภาคกลาง ไทยพวน และไทยอีสานทั่วไป ผู้ที่จะเรียกขวัญข้าวจะเป็นผู้หญิง ซึ่งจะแต่งกายให้สวยงามกว่าธรรมดา เครื่องประดับของหอมต่างๆ หมาก พลู และบุหรี่ ใส่ลงไปในเรือนขวัญข้าวค่ะ ด้านศาสนาและลัทธิความเชื่อของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บุญบั้งไฟเป็นประเพณีสำคัญของชาวอีสาน นิยมทำในเทศกาลเดือนห้าฟ้าหก จากความเชื่อในเรื่องลี้ลับ และเทวดา หรือพญาแถนที่อยู่บนสวรรค์ สามารถดลบันดาลให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลได้ จึงมีการจัดพิธีบูชาพญาแถนทุกปี ด้วยการทำบั้งไฟ การแห่ผีตาโขนที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ผู้เล่นจะนำรูปหน้ากากที่มีลักษณะน่าเกลียดน่ากลัวมาสวม และแต่งตัวให้มิดชิด จะมีขบวนแห่ผีตาโขน และแสดงท่าทางต่างๆค่ะ นอกจากนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังมีประเพณีงานบุญเทศกาลที่สำคัญอีกจำนวนมาก เช่น งานบุญผะเหวดหรือบุญมหาชาติที่จังหวัดร้อยเอ็ด งานบุญข้าวสากหรือบุญเดือนสิบที่จังหวัดยโสธร ประเพณีการแห่ปราสาทผึ้งที่จังหวัดสกลนคร และประเพณีไหลเรือไฟที่จังหวัดนครพนมค่ะ ด้านศาสนาและลัทธิความเชื่อของภาคใต้ ภาคใต้จะมีความเชื่อมีประเพณีหลายประเพณีเลยนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับด้านศาสนา เช่น ประเพณีลากพระ ประเพณีสารทเดือนสิบ เป็นต้นค่ะ ประเพณีลากพระ ชักพระ หรือแห่พระ ชาวใต้ปฏิบัติกันมานานตั้งแต่โบราณกาล ชาวบ้านที่เป็นพุทธศาสนิกชน จะพร้อมใจกันอัญเชิญพระพุทธรูปจากวัด ขึ้นมาประดิษฐานบนนมพระ หรือบุษบกที่วางอยู่ตรงกลางร้านไม้ แล้วจะใช้รถหรือเรือ ลากหรือชักแห่ไปตามถนนหนทาง ตามแม่น้ำลำคลอง หรือริมฝั่งทะเล เคยมีผู้สันนิษฐานว่า ประเพณีลากพระเกิดขึ้นในประเทศอินเดีย ตามลัทธิของพราหมณ์ที่นิยมเอาเทวรูปออกมาแห่แหนในโอกาสต่างๆ และชาวพุทธได้นำเอาประเพณีนั้นมาดัดแปลงเป็นประเพณีชักพระในปัจจุบันค่ะ ประเพณีสารทเดือนสิบของจังหวัดนครศรีธรรมราช ถือเป็นงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่ และได้รับอิทธิพลจากศาสนาพราหมณ์ฮินดู จัดขึ้นเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
เนื้อหาในคาบนี้ได้จบลงไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีใบงานใบกิจกรรมให้นักเรียนทำเหมือนเดิม เมื่อนักเรียนทำใบกิจกรรมเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งกลับมาตามแพลตฟอร์มที่คุณครูกำหนดให้เหมือนเดิมนะคะ แล้วเจอกันในคาบหน้า สวัสดีค่ะ